สวัสดีนะคะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ สิมาตัดตองกล้วยพี่น้อง เตรียมห่อข้าวต้ม บุญเดือนเก้าเนาะ ไม่มีแดดตาก มาละแดดเออ จากนั้นก็มาแวะนาพี่น้อง หักหน่อไม้ไร่คือเก่าเนาะ เฮาปลูกไว้แล้วอยากกินยามใดก็มาเอาพี่น้อง หักเอาหักเอาเลย อันนี้ปลูกไว้กินเองนะคะ หน่อไม้ไร่ อันนี้ได้แบ่งให้เอื้อยไปแล้วพี่น้อง Yaisom เลือกไว้นี่ส้มแล้ว ส้มก็คือตัดข้อแก่ออกแล้วก็ปลายออกเนาะ ล้างดินออกให้สะอาด เตรียมต้มพี่น้องทั้งเปลือกเลย กินกับน้ำพริก หอมแซ่บพี่น้อง